ตอนเรียนหนังสือใหม่ๆ ใกล้จะจบแล้ว อ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆ อ่านจน จนจะจนจะเป็นบ้าแหละเวลาอ่าน ยิ่งไปเจอ คนเก่าๆของบ้านเมือง อ่านเข้าไปเยอะๆยกตัวอย่างเช่นเสสศิวิลักษณ์ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช นายสมัครสุนทรเวช แล้วก็ ไล่เรียงมาเรื่อยๆ ทั้ง ข่าวข่าวหนังสือพิมพ์ทีนี้ อ่านไปปุ๊บ เงินหรือธนบัตรคือปัญหาคุยกันอยู่ข้างใน เมื่อธนบัตรเก่า ตู้ เอ ที เอ็ม ไม่รับ ไม่รับ ต่อไป เมื่อไม่รับเอาไปไว้ไหน ก็เลยบอกสู่กันฟัง ให้เอาไปไว้ หนึ่งศาลากลาง แล้วที่นี่เนี่ย ก็เลยว่า มาถึงการปกครอง การปกครองของเราเนี่ย การปกครองของเราเนี่ยมีหลายเชื้อชาติหลายเผ่าพันธุ์หลายอายุ หลากหลายวัฒนธรรมที่อยู่ในพื้นแผ่นดินประเทศไทย บางคน อายุ สิบ สิบเจ็ด สิบแปด แต่ไม่ได้ยกตัวอย่างผมเนี่ย ยกตัวอย่าง มาจากวัฒนธรรมที่หนึ่ง ของประเทศจีน เป็นคนร่ำรวยมา ร่ำรวยมาแล้วทีนี้ การกินการอยู่ แล้วทีนี้มาถึงแยกย่อยออกมา แตกออกมาอายุที่นี่พูดได้ เมื่อเข้ามาอยู่ด้วยกันปุ๊บเหมือนกับอยู่ในรอจออุดรธานี บางที ไปด้วยกันไม่ได้ครับ